สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่น เอาล่ะ วันนี้หมอบิวมากับ Pick a card นะคะ แล้วก็มาด้วยหัวข้อที่เรียกว่าเป็นที่สนใจของหลายๆ คนตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆ ท่านก็สนใจในเรื่องการยกระดับพลังงานไป 5D นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าณคลิปนี้เนี่ยมันเป็น timeless คลิปไม่ว่าพวกท่านจะเข้ามาดูตอนไหนก็ตามเป็นการอัปเดตนะคะ สภาวะการตื่นรู้ของคุณนะคะว่า ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของสถานะทางด้านจิตวิญญาณของคุณ การยกระดับพลังงาน quantum jump นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ intuition ข้างในอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในระดับไหน stage ไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจะมีทิศทางไปยังไงต่อนะคะอ่ะ ก็กองไพ่มีเลือกทั้งหมด2กองนะคะ กองซ้ายมือจะมีตัวแทนคือ rose quartz นะคะ กองขวามือก็คือกองที่ 2 จะมีตัวแทนคือ citrine raw หรือคือซิทรินดิบนั่นเองนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาจากความรู้สึกดีกว่านะคะ ความรู้สึกแรกที่หิน หรือว่ากองไหนที่มันดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกของเราก็ตัดสินใจฟังจากกองนั้นแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่1นะคะ หรือว่าท่านที่ตัดสินใจเลือกจากตำแหน่งด้านซ้ายมือ หรือว่าอาจจะเป็น rose quartz รูปไข่ชิ้นนี้ ดึงดูดคุณนะคะ วันนี้เป็น Pick a card นะเป็น timeless นะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาณเวลาไหนมาฟังคลิปนี้หมอบิวก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับการอัปเดตนะคะ มาดูสภาวะทางพลังงานทางด้านจิตวิญญาณของคุณว่ามีการตื่นรู้นะคะ ยกระดับไปถึงจุดตรงไหนแล้ว แล้วก็มีทิศทางจะเป็นยังไงต่อนะคะ ไพ่ของคุณนะคะมีไพ่1ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบนะคะ ไพ่2ถ้วย ไพ่6ดาบด้านล่างนะคะ มี you are the universe ค่ะ มี Light Being ด้วยนะคะ เสี่ยงทายออกมาแล้วก็คือรู้เลยนะ หมอบิวรู้หมอบิว get เพราะว่าได้ไพ่คำว่า Light Being นี่เองนะ แล้วก็มี Remember who you are แล้วก็ Manifestation นะคะ เอาล่ะค่ะ ยินดีต้อนรับเหล่าชาวแสงทุกคนเลยนะ Star Seed ชาวแสง Light Worker Channeling อย่างแท้จริง กองนี้ คือรู้ทันทีว่าเป้าหมายของหมอบิวหมอบิวกำลังพูดกับ being นะคะ จาก ดาวต่างๆ ก็ดีจากซอสต้นทางอะไร หลายๆ ดาวก็ดีนะคะ คุณคือ being หนึ่งนะคะ เป็น being ที่มาบนโลกนี้เพื่อ ทำให้โลกนี้ได้รับประโยชน์ทางด้าน การเปลี่ยนแปลงในแง่มุมสิ่งดีๆอะไรสักอย่างหนึ่งจากประสบการณ์ในชีวิตของคุณจากสิ่งที่คุณเป็นนะคะจากการที่คุณได้จดจำตัวเองได้แล้วว่าคุณมาด้วยภารกิจอะไรคุณจะมาทำอะไรยังโลกใบนี้นะคะเอาล่ะต้องเท้าความก่อนว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก่อนที่คุณจะมาถึงจุดที่จำได้ว่าตัวเองคือ being หนึ่งนะ นะก็ต้องย้อนเท้าความไปตั้งแต่นู่นเลยค่ะละองละอ่อนหรือว่าวัยสรุ่นนะคะ ก็เจออะไรมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นเกมทางด้านจิตวิญญาณที่หนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะสำหรับการก้าวผ่านมาจนถึงจุดนี้จุดที่เรียกว่า awakening แบบสมบูรณ์แบบตื่นรู้แล้วเนี่ยนะคะ ชีวิตคุณนะคะ ภารกิจเนี่ยก็ต้องผ่านเกมที่เกิดขึ้นบนโลก 3D นี้ให้ได้เกิดขึ้นบนโฮโลแกรมนี้ให้ได้ มันเป็นมายาหลายๆอย่างให้คุณได้ เขาเรียกว่าปลดเปลื้องนะ layer นะคะที่มันเป็นเหมือนเปลือกหัวหอมอ่ะ เป็นเปลือกกว่าจะเจอแก่นข้างในที่ว่าเป็นตัวเราคืออะไรอย่างเงี้ยนะคุณมาอยู่บนโลก 3D นี้โลกกายภาพนี้นะคะคุณเจอเรื่องราวที่แบบทดสอบจิตวิญญาณจิตใจของคุณมาโดยตลอดเลยตั้งแต่จำความได้เนาะเหตุการณ์ในชีวิตคุณหมอวิวคิดว่ามันเป็นอุปสรรคมากกว่าความสุขนะถ้าย้อนไปเนี่ยสิ่งที่คุณจำได้ถามว่าความสุขความสบายใจมีไหมมันก็มีแต่สิ่งที่คุณจดจำได้ล้วนแล้วแต่เป็นเกมทดสอบเนาะเกมทดสอบศักยภาพความอดทนความอึดความอะไรต่างๆซึ่งคุณสามารถที่จะเอาชนะมันมาได้แล้วจากที่แบบว่าง่อยๆไม่ค่อยมีประสบการณ์พอเจอบ่อยๆเข้าก็ชักที่จะแบบว่าเฮ้ยตั้งตัวได้นะคะแต่ละอย่างคุณก็ค่อยๆที่จะแข็งแกร่งขึ้นตามเวลานะคะก็เริ่มจากอ่อนแอ มากๆปวกเปียกมากๆก่อนนี่แหละนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวทางด้านเกี่ยวกับคนที่เข้ามาดีๆกับคุณเนาะคือคุณเนี่ยเป็นคนเป็นเนื่องจากคุณเป็น being หนึ่งเป็น star seed หนึ่งเพราะฉะนั้นการที่คุณจะมองใครร้ายก่อนเลยแบบใครที่เข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเนาะไม่ว่าจะเป็นคนรักการที่คุณตั้งเป้าว่าคนคนนี้ร้ายก่อนเลยเนี่ย being แบบนี้จะไม่มีอะค่ะก็จะมองทุกคนเป็นแบบ friendly หมด kindness หมดคือใจดีหมดแต่เสร็จแล้วคนเหล่านั้นแหละหารู้ไหมว่า คือคนที่จักรวาลส่งมาเพื่อให้คุณได้รู้ว่า ซอสต้นทางอะมันประภัสสรนะแต่ตรงนี้ที่นี่โลกกายภาพเนี่ยมันไม่ได้ประภัสสรนะ มันซับซ้อนมากๆเลย layer บนโลกนี้ใช่ไหมคะคุณก็เรียนรู้จากพวกเขานี่แหละค่ะพวกเพื่อนที่แปลเปลี่ยนเป็นศัตรูคนรักที่แปลเปลี่ยนเป็น จากดีๆเป็นก็หักหลังหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือคุณจะเจอคนที่ไว้ใจแต่สุดท้ายก็เฮ้ยทิ้งบทเรียนเจ็บๆแสบๆคันๆไว้ให้คุณเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วพวกเขาเหล่านี้ก็จากไป ไม่มีเหลือเยื่อใยอะไรให้กับคุณเลยนะคะเสร็จแล้วคุณก็ตกผลึกว่าอ๋อ นะค่อยๆตกผลึกจากเรื่องราวเหล่านี้แล้วค่อยๆโกรธขึ้นนะคะโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะหมอวิวคิดว่าณปัจจุบันเนี้ยสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานของคุณอะที่ quantum jump ไปอยู่ในระนาบเดียวกับพลังงานของจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าคุณสงสัยว่ามัน completely หรือยังหมอวิวต้องบอกว่ามัน completely แล้วนะคะจากไพ่ you are the universe แล้วก็ด้วยความที่เราเป็น light being อยู่แล้วอ่ะมันมีเชื้ออยู่แล้วมันเหมือนมันมี DNA อยู่แล้วนะคะแค่เรามาเจออะไรนิดๆหน่อยๆยังไงเหมือนพันธุกรรมเราก็มีอยู่แล้วประมาณเนี้ยยังไงก็ต้องใช่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเริ่มเป็นหนึ่งคนที่เมื่อมีความสุขเมื่อเข้าที่เข้าทางเมื่อตัดพลังงานลบอยู่ในกระแสพลังงานบวกได้เยอะๆเนี่ยแล้วก็ฟังเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วก็มีสมาธิเยอะๆนิ่งๆเยอะๆเนี่ยคุณจะเป็นคนหนึ่งเลยรับรองได้เลยนะคะเนื่องจากเป็นเหล่าชาวแสงที่ถูกส่งมาเลยอะนะที่บางทีก็เป็น soul plan ของคุณเองด้วยนะที่ต้องการที่จะลงมาบน earth ใบนี้เนาะเพราะนั้นเมื่อคุณย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าเมื่อคุณจดจำตัวเองได้แล้วล่ะว่าเราอ่ะ อาจจะ ไม่ได้ วนเวียนมาบนดาวโลกบ่อยครั้งนานๆเรามาทีนะคะพอนานๆเรามาทีปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเข้ากับคนบนโลกนี้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรตัวคุณก็เข้าใจมนุษย์บนโลกใบนี้นะว่า อ๋อมนุษย์บนโลกใบนี้ก็อย่างนี้แหละนะคะไม่ว่าจะทิ้งบทเรียนเจ็บๆแสบๆคันๆอะไรไว้ให้คุณคุณก็แค่เรียนรู้แล้วก็ ให้อภัยเนาะ forgiveness นะคุณมีพลังงาน love and light ที่สูงมากคุณมีพลังงานความรักความเมตตาความแสงสว่างที่สูงมากๆอยู่แล้วโดยความสมบูรณ์แบบในตัวคุณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณนิ่งคุณอยู่ในกระแสบวกได้มาก แล้วคุณก็ฝึกเรื่องการเชื่อมต่อกับกฎจักรวาลเยอะๆนะคะ12 law ทั้งหลายเกี่ยวกับกฎจักรวาลนะคะ เนาะคุณลองไปดูนะคะ12 law of the universe มันมีหลายอย่าง law of rhythm law of action law of vibration ต่างๆเนี่ยคือไปเจาะให้ละเอียดมันมีทั้งหมดประมาณ12ข้อหรือ14ข้อผมไม่ค่อยแน่ใจนะคะมันมากกว่า law of attraction อีกนะนะ ก็คุณก็จะสามารถที่จะ manifest นะคะมีพลังที่จะ ทำ what you desire is on its way อะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา จะกลูเข้ามาในระหว่างการเดินทางของคุณนะคะ มันเพราะงั้นมันอยู่ใน stage ที่ลำดับถัดไปมันน่าสนุกมากกว่าตอนที่ผ่านมาซะอีกอะหมอบิวเห็นลำดับถัดการเดินทางของคุณ soul journey ของคุณในการเดินทางขั้นถัดไปอะมันสนุกกว่าตรงจุดนี้อีก คุณจะสามารถดึงดูดอะไรที่คุณปรารถนาได้หลาย ๆ อย่างขึ้นอยู่กับ2สภาวะเอง 1. ความสงบสุขภายใน peaceful 2. นะคะ พลังงานบวก positive vibes มันมีอยู่แค่นี้นิดเดียวเพราะว่า แค่มาปรับจาก 3D ขึ้นเป็น 5D เนื่องจากเรามีเชื้ออยู่แล้ว แล้วเราก็แค่ปรับ จากการที่ว่าเราอยู่บนโลกนี้ให้เข้ากับซอสต้นทางของคุณ ให้เข้ากับความเป็น being หนึ่งของคุณที่ลงมานะคะ ให้คุณได้เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนะคะพ่อแม่ที่แท้จริงของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ remember ว่า เรา มาจากไหน เรามาทำอะไร ภารกิจของเราที่ต้องส่งต่อให้กับ มวลมนุษยชาติหรือเพื่อนๆร่วมโลกนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ตรงจุดนี้ต้องอย่าลืมด้วยนะคะว่าเขาเน้นว่าคุณต้องส่งต่อความรู้ คุณต้องส่งต่อพลังงานบวก คุณต้องยังคง keep พลังงานที่สวยๆ love and light อย่างนี้เพื่อ sharing ให้กับผู้อื่นต่อไป คุณมาเพื่อสิ่งนี้และคุณจะทำสิ่งนี้ไปโดยตลอดตราบจนลมหายใจสุดท้ายของคุณ โอ้โห คือดีนะ แล้วก็เป็นคลิปที่หมอบิวคิดว่ามาเร็วเคลมเร็วคุณเข้าใจ get ได้ง่าย คุณต้องเข้าใจแล้วก็ get คำพูดที่หมอบิวพยายามที่จะอ่านจากไพ่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าคุณเองอยู่ในจุดที่รู้เยอะแล้ว รู้ตัวตนของเราเองเยอะแล้ว แล้วก็อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องอยู่แล้ว เพียงแต่เราเหมือนมาสรุป นะคะ คลิปนี้เหมือนมาสรุปเหมือนมา confirm ตอกย้ำที่มา ความเป็นอยู่ความเป็นไปณลำดับถัดไปของคุณ เพื่อต้องการที่จะให้คุณได้ทำภารกิจของคุณเนาะใน lifetime นี้ในชาติภพนี้ให้เสร็จสิ้นนะจ๊ะ เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้หมอบิวด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หมอบิวได้ทำคลิปถัดๆไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่2นะคะ หรือว่าคนที่เลือกจากตำแหน่งขวามือ หรือว่าซิทรินก้อนนี้นะคะ ดึงดูดคุณให้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้เป็น timeless คลิปนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่คุณเข้ามาเจอกันกับคลิปวิดีโอของหมอบิวก็คือการอัปเดตสถานะพลังงานทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะว่าคุณ quantum jump ไปสู่จุดไหนแล้วเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ สมบูรณ์แบบแล้วหรือยัง และลำดับขั้นต่อไปของคุณเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณของคุณเนี่ยนะคะ มันจะเป็นไปในรูปแบบไหนถัดไปนะคะ มาอัปเดตกันหน่อยนึงนะคะว่า 5D ของคุณนะการยกระดับเนี่ย ที่เราพยายาม เป็น popular กันอยู่ตอนนี้คือ เอ๊ะ เรายกระดับนะ awakening สมบูรณ์แบบหรือยังนะคะ แล้วก็มาอัปเดตกันผ่านคลิปนี้จากไพ่ที่เสี่ยงทายไว้ให้แล้วนะคะ มาดูไพ่กันนิดนึง แถวบนมี The Moon Strength Knight of Swords Two of Wands นะคะ ด้านล่างมี Inward Revolution Expansion The Moon แล้วก็ Joy เอาล่ะ ชาวแม่มด Witches Wicca คือณตรงนี้หมอวิวเห็นพลังงานของความเป็นพ่อมดแม่มดอยู่ นะคะ ตัวคุณเนี่ยมีเวทมนต์อันดับแรกก่อนนะที่หมอวิวจะยืนยันความเป็นตัวคุณนะคะ ตัวคุณค่อนข้างแบบมีเวทมนต์โดยเฉพาะ ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่หมอวิวคิดว่านะ อาจจะเป็นคนชอบสวดมนต์นะดูจากหน้าไพ่แล้วนะชอบสวดมนต์แล้วก็ชอบเรื่องเกี่ยวกับคาถาชอบเรื่องเกี่ยวกับของขลังนะอันนี้ต้องพูดก่อนนะคะแล้วก็มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติด้วยมีความเชื่อในเรื่องของจักรวาลมีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงมากๆเลยนะคะ ทีนี้เองเนี่ย ต้องบอกว่าตัวคุณมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงยามดีก็ดีแต่ยามที่ไม่ดีก็ เรียกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพจิตใจและสุขภาพกายนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับความเป็นแม่มดที่แบบว่า ข้างขึ้นข้างแรมพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบพวกวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณอาจจะมีสุขภาพจิตใจหรือว่าสุขภาพร่างกายเลยนะคะ physical body และ mental body ที่อาจจะ ต้อง adjust ต้องปรับมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลามันไม่พอดีนะคะยามดีก็พลังงานดีใจหายแต่ยามที่ตกก็อาจจะรู้สึกว่าเศร้านอยอย่างไร้สาเหตุได้นะคะหลายๆคนอาจจะมีเซนส์สัมผัสจิตสัมผัสที่รุนแรงก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มคนเอมพาธด้วยนะคะก็คือว่าดูดพลังงานคนอยู่ใกล้ใครก็จะรู้ว่าคนนี้คิดบวกคิดลบนะรู้จิตรู้ใจคนอื่นเขาไปว่า คนนี้พลังงานไม่ค่อยดีเลยเราอยู่ด้วยแล้วหม่นหมองถ้าเราอยู่ใกล้ใครที่มีความสุขนะคะหรือว่าพลังงานบวกจริงๆซึ่งมันก็หายากมากคุณก็จะรู้สึกได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการ stage ในการยกระดับถามว่ามัน completely สมบูรณ์แบบหรือยังถ้าเป็น 100% ก็ได้ประมาณ 70 อ่ะ มันยังต้องมีส่วนที่ว่าต้อง adjust ปรับปรุงอยู่เนื่องจากว่าเราเองมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเวทมนต์เกี่ยวข้องกับดวงดาวต่างๆด้วยเพราะงั้นเรื่อง ดวงดาวมันก็เคลื่อนที่อยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นการหมุนตามวงรอบของเขาอยู่แล้วตามดาวเคราะห์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระจันทร์ด้วยนะคะเลยในส่วนตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณค่อนข้างที่จะปรับพลังงานจิตใจแล้วก็พลังงานร่างกายให้มันเสถียรตลอดเวลาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะอันนี้ไม่นับรวมกับที่ว่า เราลงมาบนโลก 3D เนาะโลกกายภาพ จิตใจผู้คนซึ่ง ยิ่งนับวันยิ่งแปลกประหลาดเขาทุกวันแล้วอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าพลังงานสภาพแวดล้อมรอบๆตัวของเราอะนะกับคนที่เราเจอก็อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยสิ่งคนที่เราคบคนที่เราเจอด้วยนะคะมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะงั้นก็ยังอยู่ใน stage ที่ว่าดี 70% นั่นแหละโดยประมาณนะอันนี้คือคร่าวๆมันมีบางอย่างที่คุณจะต้องปรับและต้องเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีพลังจิตตานุภาพพลังจิตค่อนข้างสูงนะย้ำอย่างนี้ว่าคุณมีพลังจิตค่อนข้างสูงยังสามารถที่จะเรียนรู้ปรับปรุงใช้งานได้อีกเยอะแยะมากมายนะคะ Inward Revolution บอกว่า ตัวคุณสามารถพัฒนาจากข้างในเพื่อที่จะขยายอาณาเขต นะขยายพลังจิตออกไปได้อีกเยอะมากกระบวนการตรงนี้ค่ะหมอบิวคิดว่ามันเป็น process เนาะที่มันเป็นกระบวนการทางด้านจิตวิญญาณเป็น soul plan soul ขอโทษค่ะมันเป็น soul journey ของคุณแหละ นะที่จะต้องก้าวต่อไปก็ขอให้รู้ว่าณจุดที่เป็นอยู่เนี่ยยังใช้เรื่องของพลังจิตตานุภาพนะคะพลังกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลอะไรเนี่ยได้ยังไม่สมบูรณ์นะที่เป็นเนี่ยยังพัฒนายังต้องปรับปรุงและจะขยายขอบเขตการใช้งานในส่วนของตรงนี้ได้อีกนะคะได้อีกมันก็อยู่ที่การเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะการฝึกฝน แล้วก็ประสบการณ์เนาะบนโลกใบนี้แหละนะคะเพราะนั้นก็จะเห็นว่าถามว่าคุณ awakening สมบูรณ์แบบแล้วหรือยังอีกนิดเดียวแล้วนะคะคือ ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะดีขึ้นเยอะมากๆกว่าในอดีตแล้วแต่ถามว่ามันสมบูรณ์แบบหรือยังหมอบิวก็คิดว่านั่นแหละนะยังขาดขาดเกินเกินอีกนิดหน่อยนะคะก็คงจะต้องมีบทเรียนอะไรที่คุณจะต้องฝ่าฟันนะจักรวาลจะส่งบทเรียนมาให้คุณน่ะและในบทเรียนนั้นที่คุณเจอในชีวิตประจำวันน่ะนั่นแหละจะค่อยๆเนาะหมอบิวคิดว่าจะค่อยๆกระเทาะนะคะกระเทาะจนให้คุณแบบ ได้ถอด layer ทางด้าน 3D ออกนะคะจนกระทั่งเข้าไปสู่ความเป็นตัวตนสูงสุดของเราข้างในนะคะ ข้างในที่มันแบบว่า บริสุทธิ์ข้างในที่มันสามารถจดจำตัวเองได้เนาะข้างในที่มันแบบทำให้คุณมีความรู้สึกว่านี่แหละคือตัวเราที่แท้จริงจากการค่อยๆปลด มายานะที่มายาที่เจอบนโลกใบนี้ แล้วเมื่อนั้นแหละ ก็ awakening สมบูรณ์แบบนะคะเลื่อนระดับขึ้นสู่ 5D แบบ completely เลยสวยๆเลยนะคะอีกนิดเดียวแล้วนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระวังคือความกังวลใจพลังงานลบความกังวลต่างๆตรงนี้เป็นตัวขัดขวางนะคะการตื่นรู้ของคุณมากๆนะคะความกังวลพลังงานลบย้ำอีกทีว่าเป็นตัวขัดขวางความตื่นรู้ ของคุณมากๆ ถามว่าแล้วอะไรล่ะที่จะทำให้คุณได้ตื่นรู้แบบขีดสุด และสามารถใช้พลังจิตตานุภาพได้อีกมากมาย ก็ต้องบอกว่านั่นคือรอยยิ้มและความสุขค่ะ ตัวคุณเนี่ยสังเกตได้เลยนะ ยามใดก็ตามช่วงเวลาใดก็ตามที่ดวงคุณดีๆ หรือว่า คุณมีความสุขอะนะดวงดีก็คือมีความสุขใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นอะคุณสามารถที่จะได้อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้อะ มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอย มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรคืออะไรก็แล้วแต่เงินก้อน ของใช้ที่มีมูลค่าโอกาสดีๆ คนดีๆ ที่คุณจะได้เจอ มันขึ้นอยู่กับสภาวะอารมณ์ของคุณหรือเรียกว่าพลังงาน vibration นะคะ vibration ของคุณ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเจออะไรก็พยายามเทคพลังงานตัวเองให้อยู่ในระดับที่สูงตั้งแต่ 200 ถึง 700 บวกบวกเฮิร์ตขึ้นไปก็แล้วกันนะคะ คุณไปดูได้เลยนะคะ เรียกว่า frequency เนาะไป คือณตรงนี้หมอบิวคิดว่าคนที่เข้ามาฟังต้องรู้แล้วนะเรื่องนี้ แต่ถ้ายังไม่รู้จริงๆอ่ะนั่นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนึกออกปะมันบางทีมันก็เป็นองค์ความรู้ที่คุณจะต้องไปหยิบฉวยมาจาก Akashic Record Akashic Library หรือห้องสมุดทางด้านจิตวิญญาณ ที่ จักรวาลจะส่งมาให้คุณงั้นเพราะคุณสามารถที่จะอธิษฐานได้นะคะว่าต่อแต่นี้ไป ขอให้จักรวาลส่งนะคะ ส่งความรู้นะส่งความรู้ช่วยดึงไปสู่หนทางที่ว่าสามารถจะเข้าสู่ห้องสมุดจักรวาลได้ที่เกี่ยวกับองค์ความรู้แห่งจักรวาลต่างๆขอให้คุณได้เข้าไปอ่านขอให้คุณได้เข้าไปฟังขอให้คุณได้เข้าไปซึมซับพลังงานเพื่อทำให้ตัวคุณนั้นเดินทางขึ้นสู่ 5D ได้สมบูรณ์แบบจริงๆสักทีนะคะเพราะว่าหมอบิวคิดว่าสิ่งที่คุณขาดอีกหน่อยนึงคือความคงที่ของด้านพลังงานและอารมณ์นะคะแล้วก็ให้แบบมีความสุขแบบจริงๆสักทีทุกวันแบบ คือความสุขที่มันสามารถที่จะโตขึ้นได้จากภายในโดยไม่ต้องอาศัยจากคนอื่นน่ะหรือ วัตถุอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังขาดตรงนี้อีกหน่อยเดียวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นองค์ความรู้นะคะมาสะกิดให้คุณรู้ว่าเราเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วนะคะยังขาดตกบกพร่องอะไรและ soul journey ของคุณนะคะภารกิจทางด้านจิตวิญญาณของคุณที่คุณมาในโลกนี้มาด้วย lifetime นี้ยังขาดตกบกพร่องอะไรอยู่สิ่งหนึ่งนะคะที่คุณอย่าลืมก็แล้วกันคือ คุณมีเวทมนต์นะคะ มีพลังงานแห่งการ เยียวยานะคะ คุณสามารถที่จะเป็นบุคคลหนึ่งได้ที่ขายของเกี่ยวกับเรื่องของเวทมนต์นะคะ แต่ว่าให้คุณขายณจุดที่คุณพร้อมนะคะ เพื่อที่จะส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นผ่านสิ่งของนั้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะและเวทมนต์ของคุณเนี่ยนะคะยังช่วยนะคะให้ตัวคุณเองเนี่ยมีสุขภาพร่างกายจิตใจแล้วก็การงานการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทิ้งพลังงานลบเข้าสู่พลังงานบวก รักษาระดับให้คงที่แล้วก็ศึกษาเรื่องกับจิตวิญญาณให้ลึกๆนะคะ นั่นแหละจะทำให้คุณได้ เข้าสู่ 5D สมบูรณ์แบบกว่านี้ค่ะหมอบิวเป็นกำลังใจให้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า